สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อไซวัดช่องลมจังหวัดอุตรดิตถ์มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยหลักหมื่นต้นถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเต็มๆเนี่ยมูลค่าตลาดนะครับราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับผม จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับใต้ขอบลวดนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีเส้นขนแมวนะครับ ใต้ขอบลวดนะบนพื้นเหรียญตรงนี้นะครับคมๆเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหม ใต้ขอบลวดหนาๆด้านบนตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกบางๆนะครับบนพื้นเหรียญตรงนี้นะ เนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับคมๆแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณรอเรือนะครับผมแต่จะมีเส้นนะครับเชื่อมติดกันนะครับระหว่างรอเรือกับปลายหางซอโซ่นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมจะมีเส้นนะครับเนี่ยเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับผมเอียงให้ดูนะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะครับจุดที่2นะอาจจะมีเส้นนะครับเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตัวอักษรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับจีวรตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับโค้งมานะครับเชื่อมติดกันนะครับระหว่างตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมบริเวณจีวรตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมโค้งขึ้นมานะครับเป็นขีดนะครับลอยขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับบริเวณสังกติตรงนี้นะครับผมอาจจะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นร่องลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะครับนูนๆขึ้นมานะครับ เส้นหนาๆขึ้นมานะแต่บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็นร่องนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะ เป็นร่องลึกนะครับร่องน้ำลึกๆลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับค่าอักขระตรงนี้นะครับจะมีเข็มเล็กๆยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณนะครับข้างอักขระนะครับผมจะมีติ่งนะครับเป็นขีดเล็กๆนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้านะครับมุมฝั่งซ้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับหูเจาะนะครับมุมฝั่งขวา นี่หูเจาะนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะครับพื้นรุ่นเนี้ยเขาจะตึงนะครับผมแต่ว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยผ่านการใช้งานมานะจะมีคราบสนิมหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีรายละเอียดนะครับความคมชัดให้ดูนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับฝั่งซ้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับบริเวณนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับนี่ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะมีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีนะครับรับเช่าพระนอกสถานที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมด้านบนนะ นี่พื้นก็จะเป็นลักษณะนะครับผิวจะตึงๆแล้วก็อักขระเนี่ยเขาจะโดดเด่นขึ้นมานะครับคมแบบนี้นะเดี๋ยวเราเลื่อนมานะครับบริเวณใบหน้าท่านนะครับใบหน้าท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับลำตัวท่านนะครับ นี่ลักษณะนะครับขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมานะครับก็ยังมีรายละเอียดอะไรให้ดูหลายอย่างนะ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับบริเวณยันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงยันตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณยันตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับเล็กๆนะครับผมยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณยันนะครับจะมีเส้นเชื่อมนะครับติดกันระหว่างขอบลวดยันนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะขอบลวดยันเนี่ยเขาจะมีเส้นเชื่อมติดกันนะครับผม ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้คมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณพื้นเหรียญมุมล่างฝั่งขวานะจะมีเส้นนูนๆนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะหลายๆขีดนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมเนี่ยครับขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมานะครับก็ยังมีเส้นนูนๆลักษณะแบบนี้นะ เป็นขีดนะครับนูนๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับหลายๆขีดนะ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นที่ผมดูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับยันนะครับตรงมุมล่างนะครับ ตรงปลายยันเนี่ยตรงกลางนะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่แหลมสู้ตรงกลางไม่ได้นะครับจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงกลางเนี่ยปลายเขาเนี่ยจะแหลมนะครับ ตรงนี้นะคมๆแหลมคมๆแบบนี้นะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่แหลมนะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหลังกัน หูเจาะนะครับของแท้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะมุมฝั่งซ้ายนะครับผม หูเจาะก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมุมฝั่งขวานะ มุมฝั่งขวานะครับรูเจาะนะครับ ลักษณะนะครับของแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญกันมุมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงๆแบบนี้นะครับเราก็จะมีนะครับมีรอยจานนะรอยจานเนี่ยเขาจะลึกลักษณะแบบนี้เลยนะครับจานเนี่ยเขาจะคมๆลึกๆลงไปนะ ลักษณะนะครับพื้นเนี่ยนะครับเขาจะตึงนะครับยันเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ นะครับพื้นเนี่ยเขาจะตึงเห็นไหมยันเนี่ยเขาจะคมเด่นขึ้นมานะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะ มีแบบที่ผมบอกนะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับกดลิงก์มานะครับส่งรูปพระมาออโต้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม บริเวณรอยจานนะครับรอยจานเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับมุมล่างนะครับตรงกลางนะ รอยจานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม จานนะครับลักษณะของจานเนี่ยนะครับเขาจะกดลึกลงไปนะครับ เป็นแทบทุกเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับมุมหูฝั่งซ้ายนะครับรอยตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับนี่ นี่ก็คือข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะเดี๋ยวเลื่อนมาตรงกลางนะครับนี่ บริเวณตัวตัดนะครับผ่านการใช้งานมานะครับก็ยังเห็นร่องรอยนะครับการตัดอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ นี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับนี่ตรงมุมล่างนะครับตรงกลางฝั่งซ้ายนะ ตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณหูนะครับผม นี่ก็คือมุมฝั่งขวานะครับบริเวณหูนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับนี่อันนี้ก็คือด้านบนนะครับมุมฝั่งขวานะครับผม ลักษณะนะครับการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ ผ่านการใช้งานมานะครับต้องขออภัยนะครับผมแต่ก็ยังเห็นนะครับร่องรอยการตัดอยู่นะ นี่ อันนี้ก็คือมุมล่างนะฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงมุมด้านบนนะครับ มุมด้านบนฝั่งขวานะ ด้านบนนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ ตรงมุมนะครับ ฝั่งซ้ายด้านบนนะ นี่ฝั่งซ้ายด้านบนนะครับ ตัวตัดก็จะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะ การรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย กำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ